สวัสดีครับคุณครูโอมอภิวัฒน์นะครับจากโรงเรียนโพนพิทยาคมอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับเป็นคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับรับผิดชอบสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ไปอบรมความรู้ในเรื่องของ การจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์โดยการบูรณาการเทคโนโลยีสื่อดิจิทัลนะครับ ICH นะครับที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครนะครับแล้วก็ได้นำมาทดลองใช้กับนักเรียนโรงเรียนโพนพิทยาคมนะครับในการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ หัวหน้าบอกเลย
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ครับเล่าก่อนนักเรียนก่อนหน้านี้นะครับคุณครูไปอบรมอยู่ที่สพมมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร อบรมในเรื่องของการบูรณาการเทคโนโลยีในการสอนวิชาประวัติศาสตร์ เพราะว่า ในการสอนวิชาประวัติศาสตร์บางอันนี่มันเป็นนามธรรมหมายความว่า มันมีแต่ชื่อกับตัวหนังสือเฉยๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีในการทำภาพหรือว่าวิดีโอ เพื่อมาใช้ในการสอนมันก็จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับวันนี้คุณครูก็เลยลองทำมาให้เราเรียนก็คือประวัติบ้านอ้อมแก้วบ้านอ้อมแก้วนี่อยู่ไหนนักเรียน อยู่นี่ไหน โรงเรียนเราอยู่บ้านอะไร บ้านอ้อมแก้วรู้จักอะไรกับบ้านอ้อมแก้วบ้างไหม เป็นไงนักเรียนถ้าสมมติว่าเราอ่านประวัติบ้านอ้อมแก้วโดยที่มีแค่ตัวหนังสือเพราะว่าสมัยนั้นนี่มันมีกล้องถ่ายภาพแล้วก็จริงแหละแต่ว่าก็คงไม่มีใครมาถ่ายตรงชุมชนตรงนี้เนาะเพราะมันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนแบบราชธานีอยุธยารัตนโกสินทร์อะไรแบบนี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆซึ่งมันก็คงจะมีหลักฐานไม่มากแต่ว่าเราก็ใช้ AI ในการทำภาพเนี่ยเพื่อใช้เป็นสื่อในการสอนได้ดีกว่าเรียนเป็นตัวหนังสือไหมหนูคิดว่า ถ้าสมมติว่าครูมีแต่ตัวหนังสือให้อ่านกับเรียนแบบนี้อันไหนน่าจะเข้าใจได้มากกว่ากัน ผมมีความคิดเห็นว่าการใช้เทคโนโลยีในการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันสร้างสื่อได้น่าสนใจ ประวัติศาสตร์บางเนื้อหานะครับก็เป็นเนื้อหาที่ มีเฉพาะตัวหนังสือนะครับหลักฐานก็ไม่ได้มีรายละเอียดเยอะหรือว่าไม่มีรูปภาพไม่มีวิดีโอแล้วก็สามารถใช้สื่อ AI เนี่ยในการจัดทำสื่อในการเรียนการสอนแล้วก็วิดีโอเพื่อใช้ในการสอนให้นักเรียนได้มองเห็นภาพเนื้อหาที่กำลังเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม